ลงมาซื้อข้าวทุกคนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปรอลูกค้าแล้ววันนี้เป็นลูกค้าเช้าเลย ค่ะ
แล้วสาลี่ไอ้ ตาหมาเอาอะตาหมา
คืออะไร
นี่ไง
Oh my god.
อุ้ยคนตัวเล็กก็จะดูสูงกว่านี้ แต่ถ้าเป็นเด็กทำอ่ะพี่จะเอาอันนี้ออก แต่น่ารักนะอันนี้ของพี่ต๋องอ่ะเดี๋ยวค่อยไปถามพี่กัดพี่ต๋อง ว่าพี่ต๋องมาจากไหน
แกะของกันนะคะ อันนี้เป็น ของมาส่งตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนเพิ่งมีเวลาได้มาแกะของนะคะ เพิ่งเสร็จคิวลูกค้าไปอันนี้เป็นตัวที่พี่สาวเราสั่งมาให้ ก็คือ ร้านเดียวกัน กับอันนี้เลย ซึ่งอันนี้เป็นของนางก็เอาไว้ข้างบนนี่แหละเพราะว่ากล่องมันน่ารักดี <laughs> ก็เลยเอาไว้ข้างบนเลย ส่วนของเรานางสั่งมาให้ นะ ได้ผ้าเช็ดกับสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์ของพี่เรามาด้วย เดี๋ยวไปหาติดก่อนว่าจะติดอะไรดีน่ารัก <laughs> ได้ผ้าเช็ดสองอันแล้วก็นี่ค่ะมาแล้วนี่ เดี๋ยวดู นี่ อันนี้เป็นกำไลข้อมือค่ะ เป็นตัว S เห็นไหม เป็นตัว S ค่ะทุกคนตรงนี้ เวลาใส่ก็คือเราใส่เข้าไปใช่ไหมเราก็ บีบ ดูสิ สวยมาก อันนี้เป็นเงินแท้นะคะทุกคน น่ารักแบบสุดๆ อันนี้ของเรา แล้วก็กล่องนี้อีกหนึ่งกล่องมาจากร้านพี่เป้เหมือนเดิมนะ เราสั่ง หัวเจีย ขวดสเปรย์ แล้วก็อะไรอีก ทุกคนเมื่อกี้ก็คือ แม่โทรมาแน่นอน มีแม่คนเดียวโทรมาแน่นอนแล้วคือของแกะไปแล้วเนี้ยไอ้ส่วนเนี้ยแกะไปแล้ว แต่คือคลิปไม่มีเลย เดี๋ยวพูดใหม่ก็ได้ค่ะไม่เป็นไรนะพูดซ้ำหลายๆรอบได้ อันนี้ตัวนี้เป็นกรรไกรตัดหนังนะคะ ทุกคนขนาดหัวของน้องตัวนี้คือห้ามิลคือหัวมันเล็กมาก เราชอบหัวกรรไกรที่แบบประมาณห้ามิลนะตัวนี้จะซื้อมาไว้แบบให้ลูกค้าแบบใช้หนึ่งคนต่อหนึ่งตึงต่อหนึ่งเซตต่อหนึ่งชุดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาคอยล้างในระหว่างวันก็คือใครใช้อันนี้เสร็จปุ๊บก็เอาไปรอไว้แช่น้ำยาแล้วก็มาฆ่าเชื้อด้วยเครื่องฆ่าเชื้อใช่ไหม เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องแบบล้างในในวันเดียวแบบกว่าจะแบบแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยซื้อมาไว้แบบทำมือต่อมือไปเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นหัวเจียที่เรามาไว้ทำงานแบบรัสเซียนะ จริงๆไอ้หัวกลมอย่างเงี้ยเราก็มีแล้วแหละแต่มันไม่ใช่หัวเล็กไงก็เลยซื้อสองอันนี้มาเพิ่มนะคะ เป็นหัวไว้เตรียมหน้าเล็บแบบรัสเซียเนาะ อันนี้ก็ขวดแบบเดิมเลยเหมือนกับตอน vlog ที่แล้วที่ซื้อตัวนี้มา ใช่ vlog ที่แล้วไหม ส่วนอันนี้เป็นที่ดันหนังนะตัวนี้ร้อยสามสิบเก้าบาทค่ะ โดนแควร์ป้ายยามา ก็เลยซื้อไอ้ตัวเนี้ย ฝั่งเนี้ยจริงๆอ่ะเราเอาไว้ขูดหนังอย่างนี้ได้นะทุกคน ขูดหนังเอาไว้เก็บงานเนี่ยตรงเนี้ยเวลาที่เราใช้กับหนังที่เป็นหนังทิชชู่ที่อยู่ใต้ใต้ใต้เลนหนังตรงเนี้ย มันจะเก็บงานดีมาก เพราะว่าน้องคมคมในที่นี้คือไม่ใช่คมบาดผิวนะ ไม่ใช่เลือดออกแต่เป็นการคมที่แบบสามารถตัดเศษหนังที่มันเป็นส่วนเกินและหนังทิชชู่ในการทำเล็บรัสเซียออกได้นะคะ ตัวนี้ ร้อยสามสิบเก้าบาท
ไม่ต้อง แต่เขาก็สวยนะ อืม
อันนี้เหรอเอาสีแดงก็ได้ อืมหนีป๊อปยังไม่มีปัญหาเลย ลุงลุงอยู่สักร้อยห้าสิบปีนะ ไอ้สีม่วงติดไปไหนนะ มันกำลังอยู่กับสีแดงไงพี่ปุ๋ยพออยู่กับสีแดงมันก็เลยเป็นแบบนี้ โอ้ยยาวกว่าสิบเมตรดีกว่าโอ้ยเอาผิดม้วน
ข้าวสารน้ำเมาแอร์เออ
จริงเหรอ
เกือบเหยียบแมวตัวเองอะ
ตายแล้ว
เอาไงดีวะแล้วมันก็ไม่บอกกูว่าให้เอามามันก็กูคิดว่าเป็นวันอาทิตย์
ไม่ตอนแรกอะนึกว่ามึงไม่ไปนู่น
เออ
อันนี้เป็น เป็นของที่เราสั่งแก๊ปมาเมื่อวานนะตัวนี้เป็นดินปั้นแล้วก็มีตัวที่เอาไว้ล้างอีกแล้ว นี่อันนี้ราคาเจ็ดสิบห้าบาทตัวนี้เพราะว่าน้องตัวใหญ่กว่า จากร้านคุณตูนนะคะส่งแก๊ปมาเหมือนเดิมแล้วก็ซื้อบัฟมาทั้งหมดห้าอันแต่ใช้ไปแล้วหนึ่งอันนะคะเพราะของมาเมื่อวานใช่ไหมเราก็เปิดใช้ไปเลยนะคะเป็นของ Baby Milan นะตัวนี้เป็นบัฟนะคะเอามา จากร้านคุณตูนก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะต้องปั้นไทยเบบี้เพราะว่าดินปั้นสีขาวหมดเราก็เลยทำงานต่อไม่ได้ เลยต้องสั่งดินมาเมื่อวานแล้วเมื่อวานก็ คิวลูกค้าเสร็จดึกเลยไม่ได้ปั้นเลยต้องต้องมาปั้นวันนี้นะคะแทนส่วนตัวนี้เป็น หูฟังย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 ังอันนี้อะไรของแถมเหรอ อุ้ยถุงไว้ใส่หูฟังเหรอเราสั่งมาจากใน TikTok ค่ะตัวเนี้ย โอ้ทำไมเยอะจังกล่องกึ่ง นี่ น้องจะแบบว่า ไม่ใช่อันใหญ่นะอันแค่นี้เองนะอุ้ย ดูดีมากเลย แม่เหล็กแน่นมากเดี๋ยวนะแล้วถอดยังไงล่ะ เอาอย่างนี้ อุ้ยแต่มันอันใหญ่มากเลยนะ แม่อันใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย แต่ก็ใส่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าอะไร นี่จะลองเชื่อมดูว่าเป็นยังไง แบบว่าบางทีเราก็แบบทำทำอยู่จะจับกล้องขึ้นมาเราก็กลัวคนส่งมาส่งของแล้วสายมันจะตัดนู่นนี่นั่นคือโอ้ย ทำให้ถ่ายคลิปยากมากเลยอาทิตย์นี้ นะคะ เดี๋ยวไปลองเล่นนี้ก่อน ได้ที่วางเครื่องอบใหม่แล้วอันนี้เป็นตู้ที่ซื้อมาจากบิ๊กซีนะคะอันนี้จะอยู่ข้างๆเราเลยเวลาใช้งานก็จะได้ง่ายๆ เปิดตรงนี้ปิดตรงนี้เลยนะคะฆ่าเชื้ออยู่นี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนะคะ เราไป ดี ไอ วาย มาทุกคนเราได้เบาะรองมาสองอัน อันนี้ในป้ายมันเขียนว่า เก้าสิบห้า หรือเปล่า ตัวนี้น่าจะ เก้าสิบห้า นะ แต่คิดตังมามา เจ็ดสิบห้า บาท น่าจะเป็นโปรโมชั่นหรือเปล่าสีเหลืองสองอัน แล้วก็ได้ผ้าเช็ดเท้า อันนี้เขียน เก้าสิบห้า เหมือนกันก็ เจ็ดสิบห้า เอามาไว้ตรงหลังบ้านที่เป็น เอ้ยไม่ใช่หลังบ้าน ตรงระเบียงหน้าห้องน้ำ แล้วก็ได้ไม้ขนไก่มา ตอนแรกว่าจะซื้อแบบอื่นแต่เรารู้สึกว่าไม้ขนไก่มันมันพลิ้วไหวดีก็เลยเอาแบบไม้ขนไก่เหมือนเดิมนี้ เจ็ดสิบห้า เหมือนกันไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาคิดตามมาเท่าไหร่ใบเสร็จอยู่ไหนไม่รู้ แล้วก็ได้ผ้า สองผืน ยี่สิบสี่บาท อันนี้ ยี่สิบสามบาททุกคนได้หกอันเลยนะ คุ้มไปไหนก่อน มันมีทั้งถูกแล้วก็แพงผสมกัน แล้วเราก็เลยเอาสติกเกอร์ตัวนี้อันละเจ็ดบาทมาเอามาไว้ ติดงานเล็บอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารัก เจ็ดบาทเอง นี่ เอาไว้ติดงานเล็บนู่นนี่นั่นเผื่อเราแดบได้ จบ vlog ด้วยแค่นี้เลย อาทิตย์นี้ไม่มีอะไรเยอะเลยนะ เพราะว่าลูกค้ามีทั้งอาทิตย์แล้วก็เหนื่อยในการ ถ่ายคลิปมากนะคะ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย